สวัสดีท่านผู้ชมครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับกับช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผม โอ้ วันนี้เสี่ยตองครับ เสี่ยตองมาเล่นมาทำงานแถว จังหวัดหนองบัวลำพูครับ ก็เลยโทรหาดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ เป็นเพื่อนกันทาง Facebook ครับผม บอกว่ามาเล่นน้ำแน่ว่าสันครับ เอา รถเพิ่นมาแล้วคือกัน รถ เสี่ยตองหรือเปล่าครับ เอ่อ ก็เลยมาทำคลิปให้พี่น้องชมครับ doosan ครับ ดี เอ็กซ์ สองร้อย เอ โอ้ นี่มาแล้วสวัสดีครับ <laughs> โอ้ย เห็นแต่ใน เห็นแต่ใน Facebook ผมจะเห็นตัวจริง <laughs> โอ้
ไปไหนมาพี่
ฮะ
ไปไหนมา
ก็มาเล่นน้ำนี่แล้วครับ
อ๋อ
อืม โอ้ เอา ยกติดบังชมวิวนี่ตัวนี่แหม่ แม่นปะ
ผมเป็นเป็น เป็นภูเขาหรือเปล่าพี่
เอ้ย ภูพานน้อยแหมตรงนี้แหมแม่นปะวะ อันนั้นเป็นรั้ว โอ้ยเดี๋ยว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  ใช่หรือเปล่าครับ จะซูมดูก่อน มันเป็นตรงจุดชมวิว อืม เฮ็ดยังครับเสี่ย
นะครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
ก็มีรื้อป่าพี่แล้วก็เอาดินไปทำถนน
อ๋อของของส่วนบุคคลหรือว่าของเอ่อ
ของส่วนบุคคลพี่
อ๋อ ทำมากี่วันแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ วันที่สี่พี่
วันที่สี่ อ๋อครับ โอ้โห สุดยอดเลย ได้งาน งานใหญ่เลยนะนี่ โอ้มีบอก เมกานั่นน้ำตะเนี่ย รถรถเราทั้งหมดเลยไหมเสียเนี่ย
ผมมีคันเดียวพี่ตรงนู้น
อ๋อ ตรงนี้เป็นเป็นรถร่วมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม โอ้ดูซ่านคืองามเลยวะ ตกเท่าไหร่เสีย
ถ้าสดมันก็สามล้านหกพี่แต่คือถ้าแบบรวมดอกเบี้ยเลยผมว่าก็น่าเกือบเกือบเกือบสี่ล้านกว่า
อ๋อ อืม เครื่องคอมมินเนาะ ใช่ไหม
ใช่
เครื่องคอมมินปั๊มเป็น
เค ห้า วี
เค ห้า วี
ครับ
เป็นคอมมันเร็วนะ
ใช่พี่ความมันเร็ว
ครับ บุ้งกีสะใจเลย หกฟันครับ บุ้งกีเขาจะเป็นรูปทรงแบบ ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับ doosan เนี่ย จะเป็นรูปทรงแบบ ฟัน โค้งๆครับ เว้าโค้งครับ ขุดประหยัดไหม เสีย เรื่องความประหยัด
มันก็มันก็ไม่ค่อยประหยัดพี่แต่ว่ามัน
อืม
มันได้มือใหญ่อะพี่
อ่า มันก็ถือว่า เราต้องดูเนื้องานด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ดูเนื้องานด้วยครับ ไม่ใช่ว่าจะดูชั่วโมงการทำงานนะอย่างเดียวนะครับ ชั่วโมง ชั่วโมงทำงานเยอะกว่า แต่ว่าได้เนื้องานเยอะกว่านะครับ นี่รถร่วมมาครับเสีย
ใช่พี่
อืม นี่เสียจะไปไหนเนี่ย จะไปข้าง ไปข้างหน้า ฟังเสียงเครื่องยนต์คอมมินครับ จะดัง แบบนี้นะครับพี่น้อง เครื่องยนต์เขาก็จะมีสไตล์ของเขานะครับ แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะครับ บางทีก็ อยู่ที่ท่อด้วยนะครับ ท่อ เสียงเหมือนกันไหมกับฮุนได ไม่เหมือนกันนะครับ โอ้พอใหญ่ตัวนี้ โชเฟอร์ไหม ไม่ต้องใส่ฝาท้ายครับ รุ่นนี้ครับ โอ้โห อืม อืม เร็วไหม ก็เร็วดีนะ เนี่ย รถรุ่นใหม่นี่ผมว่ามันไม่ต่างกันหรอกครับ กินกันไม่ขาดหรอกครับ อือหือ ราคาก็ตก เอ่อ สามล้านหกครับ ถ้าเป็นเงินสดนะครับนี่เงินผ่อนก็ตกไปเกือบสี่ล้านนะครับ เสี่ยตองบอกนะครับ งวดก็น่าจะอยู่ที่หกเจ็ดหมื่นครับ แล้วแต่ดาวครับ แล้วแต่ราคาที่ดาว สวบ เต็มอุ้มครับ บึ้ม เออ อืม ความกว้างบุ้งกีน่าจะอยู่ประมาณเมตร เมตร ยี่สิบครับ เมตรยี่สิบนะครับ เมตรยี่สิบอยู่ครับ เมตรยี่สิบขึ้นครับ อืม ไม่ผมมองว่ามันรู้สึกว่ามันแขนสั้นหรือเปล่า นะ หรือว่าไม่สั้น หรือว่ามันพุ่งกีใหญ่มันก็เลยมองดูว่าสั้น พุ่งกีก็น่าจะประมาณหนึ่งคิวครับ ก็เพิ่งออกมาเหมือนกันครับผม ประมาณสองเดือน สามเดือนครับ เสี่ยตองครับ คันนี้ครับ อือหือ ก็สิบล้อไปแล้วครับ ก็ เดี๋ยว ไปหาชม สวัสดีครับผม
ครับครับ
เป็นไงคือส่งจวดแท้
จวดครับจวดมันจวดครับ
ฮะ จวดโยนวะ
ไม่แห้งครับผม
ฮะ
จวดครับจวด
อุ้มเอาอุ้มเอาเลยวะ
อาศัยว่าอาศัยว่ามือใหญ่มัดหนักครับครับ
โอ้ ใส่ไม่ลองมึงเนี่ย
เอาจวดเลยครับนะครับ ผมอยากลองบ้างกันครับ
ฮะ
ลองบ้าง
ลองมึงอยู่ ให้ซุปเปอร์ยาวลองดูหน่อย
ครับครับจัดไปครับจัดไป
จัดไปครับ ขออนุญาตโชเฟอร์นะครับผม อ่า เดี๋ยวซุปเปอร์ยาวขอ test หน่อยครับ ลองไอ้หนุ่มยังก่อน ไอ้เกาหลีเนาะ
ดูสั้นดูสั้น
เกาหลีเนาะ
ครับ หนุ่มเกาหลี
เอา เอาถ่ายให้นะครับเสี่ย ขออนุญาตให้เสี่ยถ่ายให้ด้วยครับ แต่เขาก็
แบบไหนเต้เขาเห็นเบิ่งในภาพนี้เล่นบ่ครับ
แย่งไป เออเขาเห็นยังมันก็เห็นนั่นนั่นแหละ
<laughs> โอ้ยมือกลอง
พี่ถ่ายให้
มือกลองจำเป็นนะ
ถ่ายให้
ฮะ
เอ้ยก็ถ่ายแล้วใช่ไหมพี่
ฮะ
กดถ่ายไปแล้วครับ
เออกดถ่ายละ
จะถ่ายให้โอเค
ให้เสี่ยตองถ่ายให้เลย เดี๋ยวลองใหม่ครับซุปเปอร์ยาวลองใหม่
ลูกพี่เอาออมมือได้เด้อนี่มันตัวน้อย มาเนี่ยออมมือมันเนี่ยมันตัวน้อย เอาก็เหมือนมืออาชีพเก่าเลยนะ เมื่อกี้ผมถ่ายผิดทางไง
เหรอ
<laughs> ผมถ่ายผมถ่ายแกผิดทาง
พี่เดินไปอีก เดินไปอีก อย่าไป ไปเลย
สุดยอดครับสุดยอด เยี่ยม ครับสวัสดี
เอฟ ซี ครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูปคู่ไหมพี่ตี
โอ้โหพี่น้อง หมดคำหมดความหมายที่เรียกว่า ถ้าบุ้งกี๋ใหญ่จะช้าครับมันไม่ช้าเลยครับ บุ้งกี๋น่าจะคิวเกินคิวอยู่ครับ โอ้โหรถอะไร มันกินน้ำมันมากกว่านะครับแต่ว่า ความเร็วและความแรงเนี่ย โอ้โหสุดยอดครับ แต่ผมมองว่าดูเหมือนแขนมันสั้นๆไปนะ สั้นกว่ายี่ห้ออื่น หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เวลาที่มียี่ห้ออื่นอยู่ใกล้ๆต้องลองไป เหยียด บูมเหยียดอาร์มใส่ลองดูครับ นะ เมื่อกี้มันใหญ่มากครับมันมันกว้างครับมันกว้างมากเลย นะครับ ฟันมันเนี่ยโอ้โห หกฟันนะ ลองขับเร็วสูงสุดแล้วครับเมื่อกี้นี่ โอ้ เยี่ยมครับเยี่ยม doosan ครับ อืม ไอ้หนุ่มแดนโสมครับ เร็วครับเร็ว แต่ว่าทำไมเราดูมันเล็กๆเนาะ ดูมันคันเล็กๆนะครับ แต่ว่าจุดศูนย์ถ่วงนี่ดีมากเลยครับ จุดศูนย์ถ่วงดีมากครับ ยืนเวลาที่โยนออกไปนี่มันไม่ค่อยกระดกนะครับ ไม่ค่อยกระดก เวลาอุ้มหนักๆเราก็ยกขึ้นมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเร็วดีครับ นุ่มนะครับ นุ่มมาก ก็ขับดีครับ ขับดี กินน้ำมัน เยอะอยู่ครับ เอา ก็นับว่าเป็น รถขุดที่ ใช้ดีอีกคันหนึ่งครับ ที่ได้ทดลองขับครับ ขับดีมากครับ แจ๋วเลย ขึ้นอยู่กับการยืนระยะการใช้งานเหมือนกันครับทีนี้ ราคา สามล้านหกนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าซื้อสดนะครับผม